ว้าว เปิดขึ้นมากับผัดกะเพราพี่น้อง ผัดกะเพราปลาหมึกเนาะ ผัดกะเพราหมูปลาหมึกพี่น้อง กินข้าวสวยเด้อมื้อนี้เด้อ กินข้าวเจ้าพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ พบกันคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้กำลังจะกินข้าวเนาะ
กินข้าวเจ้าลงไป
อันนี้คือบ่ายสองบ่ายบ่ายสองโมงพี่น้อง กินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากเลิกงานเนาะ กินข้าวนำกันพี่น้อง
หลังจากเลิกงานกินผัดปลาหมึก
อ่า เฮาอ่านคอมเมนต์มี เอฟ ซี เพิ่นถามหาแม่แก้มบุ๋มน้องคำเนาะ ก็คือบ่ได้อยู่ห้องเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ น้องคำเพิ่นกลับบ้านแล้วเด้อ แม่แก้มบุ๋มเพิ่นก็อีกอยู่อีกบ่อนหนึ่ง
อยู่คนละที่กัน
อืม
แต่ว่าสนี่กับน้องนัดอยู่นำกัน
แม่น
อืมเขาเธอปะ
น้องคำกลับบ้านแล้ว กลับไปหาลูกเพิ่นนะ
คืออันแม่น้องแก้มบุ้มเพิ่นก็อยู่กับอันแม่น้องอเนยสองคน
อืมแซ่บเนาะร้านนี้อาหารแซ่บไปเลย
กินข้าวแซ่บๆจ้า
บรรยากาศบ้านนั้นเฮาหนาวแล้วเพิ่นว่าหนาวแฮงแต่ทางนี้น่ะปกติเนาะ
อืม
หวานบัวลอยก็ตากินอะไรก็ตาสิแซ่บ
อืม
สิอ้วนกับบาดนี้แหละพี่น้องเว้ยมันมีแนวกินแซ่บๆกินทั้งอันนี้คือสามลูก <laughs> สนี้อิหยังนี่สามลูกนี่โอ้ยพี่น้อง
เหลือเหลือจากสนี่กินมานำทาง
เพิ่นเรียกว่ามาหยังนะ
อืม
สิออกสิออกอยู่หาบ่ออกได้นี่
ขนุน
ขนุนเออบ้านเฮามักมี่เนาะ
เอ้ยบ้านเราเอ้ยบักแม่
มักมี่
เนี่ยเอ้ยขนุน
อืม
เหลือจากสนี่กินอย่างกับมานำทางไง
อืมอืมแซ่บ
คำเบื่อกับน้องหนัดไปกินเนาะ
พุ่นน่ะเหลืออันสนี่กินพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินข้าวกินน้ำนำกันเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดงานเฮ็ดงานแล้วก็เข้าห้องพี่น้องบ่ได้ไปเที่ยวไสเนาะพี่น้องสิโอ้ย เอฟ ซี เพิ่นว่าถ่ายแต่กินข้าว
อืมมันจะไปมันจะไปเดินตลาดกับถ่ายไปเบิ่ง
แม่น
ยังไม่ได้ไปเดินตลาดจักเทื่อย่างมามันฮ้อนมันสิมาหาซื้อหมวกมาใส่ก่อนหน้าสนี่สีดำ
ฮ้อนอะไร อันนี้สีดำมัน
ตอนนี้นายจะนี่ยังขาว ขาวไปเบิด ขาวไปเบิดเหลือแต่ความดำไว้ แซ่บแซ่บผัดกะเพราหมูใส่ปลาหมึกได้เนี่ย
กินขนมกับพี่น้องท่านผู้ชม ถ้ากินข้าวกินของหวานเนาะ
ข้างไหนก็จังสิกินหยังกันแน่
แม่นอีหยังก็อยากไปเบิด
จังสิกินหยังกันแน่ตอน
บ่ายสองโมงแล้วหิวข้าว มี เอฟ ซี เพิ่นว่า หาเอาหนุ่มแถวนั้นแล้วว่าซั่น
ห่วย
เฒ่าแล้วหาเอาหนุ่มแถวนั้นแหละสองสาวว่าซั่น <laughs> เขาบ่มองพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าบ่มองเขาเจ้าบ่แนมเบิ่ง
สนี่ก็ว่าสิหาเอาอยู่ได
ขี้ร้ายเขาเจ้าบ่แนมเบิ่ง
หาไปฝากมันอยากจืดก่อน
โอ้ ก็ได้ว่าสิหาเงินไปฝากแม่ใหญ่จืดบ่สิหาผู้บ่าวไปฝากแม่ใหญ่จืดพี่น้อง
หาผู้บ่าว แบบว่า เอาไปแปลกๆแน่เห็นว่า
แนวนั้นบ่เดี๋ยวนี้
คน คนอื่นก็หาเอาเงินนะ
อื
เฮาก็หาเอาผู้บ่าว
ม
จะได้แปลกๆหมู่เด้ แปลกๆแต่ว่าแม่จื้นกับแม่จ้อยสิภูมิใจหรือว่าสินั่งไห้อยู่ <laughs> กินข้าวเที่ยงกันหรือยังพี่น้อง อันนี้หวานมันวะ
น่ากินเนาะ ปุ๊กหนึ่งเท่าไหร่นี่
ยี่สิบบาท
อืม
บ้าลองชิมอ่ะ
บัวอันบัวลอยเผือกบ่
อืม
อืม แซ่บบ่
อืมใช่
มันคือสิเข้มข้นดี
แช่เย็นมาเรียบร้อย
อื
อร่อยปะ
ม
กินของข้าวก่อนนะกินของหวานกันเนาะ
กินปลาปนกันไปเลย
อันนี้ อืม แซ่บ
เอาเขาอีกบ่
น้องเอ้ย พอพอแล้ว
กินกินกินหลายๆจังสิได้ใหญ่ๆอ้วน
ไม่ได้ใหญ่แล้วไม่แต่สีเทาแล้วก็ยังไงได้ เบิดใหญ่เลยน้องเอ้ย
กินหลายๆบอกบอกซะแน่ว่ากินหลายๆจังสิได้ใหญ่ว่าซั่น มีแต่สิน้อยน้อยลงแล้วเนาะเฒ่าเนาะ
นี่แต่สีเทาลงเหรอ ไว้เรือหน่อยท่านผู้ชมไว้บ่แม่นไว้เรือหลายอะไรเรือหน่อย ไว้นี่ไว้เรือหน่อยแล้ว
ไพ่เริ่มขยิบขยิบลงแล้ว
อีหยังไพ่เริ่มก็เงียบๆลง
เอา
ฮะ
<coughs> ขอไอก่อนเด้อ
เว้าแล้วบ่เข้าใจ
กะกะไพ่บ่แรงแล้วเด้ ไพ่หน่อยลง
อีหยังเป็นไพ่น้อยลงน่ะ
<coughs> เฒ่าลง
อ้าวบ่อื
อืม
ม
จะแม่นให้เว้าคัก
เว้าว่าเฒ่าลงก็เพราะว่า
ทั้งอยากหัวทั้งอยากอายกินก็ได้ โอ้ยลืมเอาน้ำมากินนำเด้ กับข้าวเฮาบ่ต้องมากมายหลายอย่างพี่น้องเอ้ย เอาอย่างละได้ก็พอ
กินอย่างเดียว
แม่น กินหลายก็เบิดหลายพี่น้องเอ้ย
แม่ อิหยังก็แพงเนาะคุมื้อนี้
ช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงพี่น้องเอ้ย
นี่
เห็นว่าสำนีบ่ได้ถือกันนี่เป็นร้อยพุ่นเด้อนี่
บ่
อืม
อืม น้องหนักซื้อ
ห้องเฮาก็จะอยู่ใกล้ทางเสียงรถดังสนั่นพี่น้องเอ้ย
แม่น
ดีแต่ว่าเขาเจ้าบ่มักเปิดเพลงเนาะแถวนี้เนาะ บ่เงียบเลยพี่น้องห้อง เสียงบางทีกับผู้บ่าวมาเปิ้นเบิ้ลรถดังปุ้ยห้องจนสิระเบิด <laughs>
อืม
อืมแซ่บ
มื้อนี้หวยออกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
ว้าวพี่น้องผู้ใดสิถือหวยรางวัลที่หนึ่ง
หือ
โอ้ย
สนี่ก็ซื้ออยู่ได้ซื้อสองใบ
โอ้ลุ้นนำเขาอีก พี่น้องมาลุ้นนำกันผู้ใดสิถือหวยแน่เนาะ คันสนิทสิเล่าความฝันตอนนี้ก็คือสิสายไปแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่เล่าแล้ว
แม่น สนี่แน่มึงหนาเฮาเลยเมื่อกี้บ่เล่าแล้วว่าฉันกินข้าว
อันนี้ก็รุ่นคือกันสนี่ซื้อสองใบ
ซื้อพอได้ลุ้นแหละพี่น้องเอ้ย
ถึกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเมื่อห้าไม่ใหญ่จืดทันทีเลย
ระวังไก่แท้ สองโตยังบ่ถือเลย
<laughs> คนเฮามันมีความหวัง
ซื้อพอได้ลุ้นพอได้เบิ่ง
อืมตรงนี้กินข้าวจนเบิดถ้วย
อืม
อยู่สองคนน่ะส่ำอยู่หลายคนพี่น้อง
และจังหวัดจังซั่นสองคนเฮาเสียงดังพี่น้องเอ้ยเว้ากันแล้วก็หัวดังคับห้อง
เพราะว่าห้อง
ดีแต่ว่า
ห้องข้างๆเขาจะบ่อยู่
บ่ดีแต่ว่าห้องกับมันอัดหั้นนะเว้ากันส่ำหนึ่งก็สิบ่ค่อยได้ยินได้แบบว่าห้องมันทึบเลยนะอืมบางทีเขาเจ้าเว้ากันเรายังบ่ได้ยินเราเว้ากันเขาเจ้าก็อาจสิบ่ได้ยิน
อืมคือเป็นแนวนี้
มันเป็นอะไรหึ
เนาะบ่แซ่บ
เบิ่ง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 สิซิม
บ่แซ่บเลยบ่แซ่บจักดี้เลย
ว่าแล้วจะมาเว้าแบบนี้อู้ยพี่น้องเอ้ยน่ากินน่ากินเบิ่งเบิ่งสิให้เบิ่งใกล้ๆ
น่ากินซื่อๆน้องนัด
อืม อืมแซ่บพี่น้องแซ่บญาติซะนี่กินก่อนพี่น้อง
แปลว่าซันนี่อยากกินผู้เดียวนะคะแนน
ซะนี่ตัวเฮาอยากกินผู้เดียวแล้วเนี่ยเย็นก็เย็นเนาะ
อืม
อืม
เขาใส่น้ำเย็นขาย
แซ่บชื่นใจ
เจ้านี่นะกินประจำ
อันนั้นบ่
อืม
เพิ่งเพิ่งได้กินครั้งแรกได้นี่
เอามากินเต้าส่วน
ซะนี่กินประจำโอ้ยซื้อมาให้กินนะ
เต้าส่วนกับแซ่บแล้วเห็ดหวานแซ่บ
อืม อืมแซ่บแซ่บแซ่บลวกเลยพี่น้องเอ้ยตักบ่วงไปตักตัวนั้นตักตัวนี้สร้างเรากินสองคนเฮากินไปนำเว้าไปนำเนาะพี่น้องจังชีวิตจังบ่เงียบเนาะยังกระเบิดเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็จะได้อำลาพระจากเด้อพี่น้องเด้อ
เอา บัดนี้กะคือหมอลำเนี่ย
<laughs> คือหมอลำว่าซั่น
บัดนี้กะ
ว้ายร้องเพลงแล้วบัดนี้พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาให้กำลังใจนะพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อสบายดีอันนี้คือสไตล์ของนางนี่งานกินเนาะเวลาเฮาลากล้องเนาะอืม
<laughs> สบายดี
<laughs>
คิดฮอด เอฟ ซี ทุกท่านเด้อสนี่คิดฮอดทุกคนบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยและอยู่ต่างประเทศคิดฮอดคือเก่า
อืม แม่น
สนี่กับเขาไปหลักเบิ่งคอมเมนต์ของน้องนัดอีกแล้ว ว่ามีคนคิดฮอดสนี่อยู่บ่ มีแต่คนคิดฮอดสนี่สนี่ก็คิดฮอดทุกคนเด้อกล่าวคำว่าสบาย
คันหลักเบิ่งได้สิมาเว้าสู่ฟัง อืมก็บอกว่าเขาไปอ่านเบิ่ง
หลักเบิ่ง หลักเบิ่งแล้วมาเว้าสู่
อืม
เอฟ ซี ฟัง
โอเค
ว่าเฮาแอบเบิ่งบ๊ายบาย